สวัสดีครับ Bonjour วันนี้หนูมาเที่ยว Jullouville ครับ ห้องข้างเป็นเออข้างในเราบอกแล้ว ลูกพี่ลูกน้องหนูครับ <laughs> ว้ายชื่อบาทิสนะครับ ที่นี่มีทะเลเรามาเที่ยวทะเลกันนะครับ Gabriel en vacances วันนี้ยังอยู่ Ernéé ครับ แต่วันนี้เราจะไปเที่ยวทะเลครับ ทะเลที่เราจะไปให้วันนี้ในเมือง Jullouville ครับ Jullouville เป็นเมืองริมทะเลครับ อยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของฝรั่งเศสครับ อยู่ห่างจากปารีสประมาณ สามร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตร วันนี้หนูยังอยู่บ้านปู่กับย่าครับ ที่ Ernéé ซึ่งห่างออกไปประมาณ เก้าสิบสองจุดห้า กิโลเมตรครับ เมืองนี้อยู่ใน département Manche ซึ่งอยู่ใน région นอร์มังดี เป็นเมืองท่องเที่ยวของที่นี่เมืองหนึ่งครับ เราใช้เวลาขับรถประมาณ เจ็ดสิบ นาที สถานที่น่าสนใจใน Jullouville นอกจากมีชายหาดที่ยาวเกือบ สาม กิโลเมตรแล้ว ก็ยังมีปราสาทหรือ Château de la Marque Hôtel du Casino ซึ่งในอดีตเป็นคาสิโน โรงละครและดนตรี ในปัจจุบันเป็นที่พักและร้านอาหาร สถานีรถไฟเก่า ซึ่งปัจจุบันเป็นสำนักงานบริการข้อมูลนักท่องเที่ยวของเมืองครับ นอกจากนี้ก็ยังมีต้นแอปเปิลในโบสถ์ Église de Bouillon ซึ่งมีต้นงอกออกมาตัดกำแพงโบสถ์ เชื่อกันว่ามีเมล็ดในกำแพง ได้ความชื้นจากกำแพง และโตเป็นต้นออกมาครับ ซึ่งในปัจจุบันทุกฤดูใบไม้ผลิก็จะออกดอก และเป็นลูกแอปเปิลทุกใบไม้ร่วงครับ ต้นแอปเปิลนี้เชื่อว่ามีอายุมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีครับ นอกจากนี้ก็ยังมีหิน Le Menhir de Vaumoisson หรือที่นิยมเรียกว่าหินปีศาจเชื่อกันว่าซาตานแบกหินนี้มาเพื่อไปสร้างสะพาน แต่ระหว่างทางพบกับนักบวชก่อนเลยทิ้งหินไว้ตรงนั้นที่ก้อนหินยังมีรอยกรงเล็บต้องห้าแฉกอยู่เลย หลังจากเลี้ยวผิดทางหลงทางมาสักพัก แล้วก็มาถึงแล้วครับ เราจะจอดรถริมทะเลครับ ซึ่งห่างจากเมืองเดินแค่ห้านาที
เราไปกันเลยครับ เรามาถึงแล้วเดี๋ยวเราไปกินข้าว
เรามาถึงเที่ยงกว่าๆพอดีแต่แวะกินอะไรก่อนครับ วันนี้มากินอะไรง่ายๆ ร้านนี้ขายหอยแมลงภู่กับเฟรนช์ฟรายอม homemade หรือที่เรียกว่า moules frites ครับ ซึ่งเป็นอาหารขึ้นชื่อแถบนี้ครับ ซึ่งก็คือแถบ bretagne และนอร์มังดีครับ เพราะทะเลแถวนี้แต่เลี้ยงหอยแมงภู่กันเยอะครับ แต่ความจริงอาหารจานนี้มีที่มาจากเบลเยียมครับ และนอกจากนี้ร้านนี้ก็มีขายแซนด์วิชด้วยครับ ซึ่งถ้าพูดถึงแซนด์วิชทั่วไปของฝรั่งเศสจะใช้ขนมปังฝรั่งเศส หรือบาเก็ตทำครับ ไม่ได้ใช้ขนมปังแผ่นทำนะครับ แต่วันนี้หนูกินของชอบครับ คือสเต็กเนื้อบดตบท้ายได้ของหวาน คือเครปไส้นูเทลล่าครับ อร่อย เสร็จแล้วเราไปทะเลกันครับ
มาถึงทะเลนะครับดูมันมันร้อนตี มันร้อน
หาที่ได้แล้วก็ปูเสื่อเลย
ข้างหลังเป็นลูกพี่ลูกน้องอีกคนครับ ชื่อมาเท
เราไปขุดหาหอยกันครับ จะไม่เจอเลย ไปตักกุ้งต่อ แต่ก็ไม่ได้อะไรอีกเช่นกัน เพราะไปไม่ลึกพอ
เสร็จแล้วครับจะกลับบ้านแล้ว นี่สนุกมากเลยตอนเรากำลังทำงานอยู่ อ๋อเนาะ มันเล่นนะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆชอบคลิปของเราอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย